FC นะครับฝั่งเราอย่า ไปสนับสนุนเขาแค่นั้นนะครับถ้า FC ฝั่งนู้นเขาจะสนับสนุนกันก็ปล่อยเข้าไปนะครับเดี๋ยวสักวันเขาจะได้รู้นะครับนะเดี๋ยวสักวันเขาจะได้รู้นะครับ ว่านะครับสิ่งที่นะครับเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าคนคนนี้ลักพาตัวจริงไหมนะครับแล้ว จำเลยเขาจะรับสารภาพเองนะครับไปถึงตรงนู้นนะครับมันก็ไม่อยากจะโดนประหารนะครับเชื่อเถอะ นะครับมันจำนนด้วยหลักฐานน่ะมันก็การเนี่ยไปรับสารภาพนะครับข้างหน้าเนี่ยนะครับถามว่าได้ไหมมันจำนวนด้วยหลักมันก็ได้อยู่ นะครับมันก็ได้อยู่นะครับ รับสารภาพนะครับแต่มันอาจจะไม่ยืดไปข้างหน้า นะครับเพื่อที่จะให้คดีนี้มันจบเร็วเพื่อที่จะให้มันเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีอ่ะ นะครับก็รับสารภาพไปมึงจะบอกหรือไม่บอกก็แล้วแต่มึงก็ติดคุกอยู่ดี นะครับมันก็ติดคุกอยู่ดีนั่นแหละนะครับ นะเพราะหลักฐานมันก็ยอมจำนนด้วยหลักฐานอยู่แล้วนะครับโอ้ยแบ่งบาปกันนะสิไม่ว่านะครับลุงสะสมบาปกันทั่วหน้า นะครับแต่ลุงบางคนคาดว่านะถ้ามันไม่โดนประหารนะครับมันก็นู่นน่ะต้องออกคุกมานู่นน่ะอายุ 70-80 นะแล้วเงินทองที่เหลืออยู่นี่นะที่ FC โอนให้ที่มีอะไรพวกเนี้ยนะครับ ลุงบางคนคาดว่า เขาคงจะยึดนะครับ นะครับคงจะนะยึดไปชดใช้หนี้นะครับให้กับแม่นะครับให้กับแม่ผู้สูญเสียนะครับถามว่ามันจะถึงล้านไหม นะครับถ้ามาในความคิดเห็นของลุงมงคลนะลุงมงคลว่าเกิน5 ล้าน นะครับ ค่าสูญเสียเสียหายในครั้งนี้เกิน5 ล้านนะครับ เกิน5 ล้านนะครับค่าเสียหาย นะครับเกิน5 ล้าน นะเกิน5 ล้านแน่นอนนะครับบางคนบอกว่าแสน2 แสนที่นั่นผมคนนั้นได้300,000คนนี้นะครับอันนั้นมันโตแล้วนะครับเขาอ่านอนาคตออกแล้วนะครับถ้าเป็นคนโตนี่นะถ้าเป็นคนโตเนี่ยเขาอ่านอนาคตออกแล้ว นะครับถ้าสมมติว่าเป็นคนโตอายุ17 18 19 20เนี่ยนะครับโดนทำแล้วก็เรียกค่าเสียหายนะครับไปเท่านั้นเท่านี้นะครับแต่ได้แค่200,000 300,000นะครับเห็นไหมล่ะ เขาแต่อันนั้นมันเขาเรียกว่าเขาประเมินผลได้แล้วนะครับเพราะอายุมันเยอะแล้วนะครับเขาคำนวณได้แล้วเขาวิเคราะห์ได้แล้วนะครับว่าบุคคลนั้นจะไปเป็นอะไร นะครับ นะครับบุคคลนั้นจะไปเป็นเขาเอาวิเคราะห์ในขั้นพื้นฐาน นะครับแต่อย่างนี้มันเด็กอยู่นะครับใครจะไปรู้ล่ะครับเห็นไหมล่ะนะครับอันนี้มันเด็กน้อยนะครับ นะครับน้องชมพู่นี่มันเด็กน้อยนะครับ ก็ยัง 3 ขวบแล้วมันโหดเหี้ยม นะครับความโหดเหี้ยมนี่มันยากนะครับความโหดเหี้ยม แล้วก็โหดเหี้ยมการตายนี่ยังไม่พอเนี่ยมันตายด้วยทรมานด้วยนะครับ นะครับไอ้โจรไอ้คนร้ายที่มันกระทำเนี่ยก็เขาเรียกว่าโหดเหี้ยมทารุณนะครับ โหดเหี้ยมทารุณเป็นอย่างมาก นะ โหดเหี้ยมทารุณถามว่ามันจะอุ้มแล้วมันวิ่งขึ้นไปปล่อยไม่นะครับมันต้องเอาไปซ่อนก่อน นะครับไปซ่อนแล้วก็เอาไปส่งก่อนมันต้องเอาไปนะครับทำเพื่อให้ได้เงินนะครับแล้วเงินที่ส่วนที่มันมาได้ตั้งแต่ครั้งแรกเห็นไหมล่ะ ตั้งแต่ครั้งแรกมันสร้างนิทานกัน นะครับมันสร้างนะครับไอซีรีส์กันขึ้นมาเพื่อหลอกล่อให้ FC ร่วมกันบริจาคเห็นไหมล่ะ มีคนเนี่ยขนาดเขาไม่รวยเนี่ยเขายังใจดีเลยเห็นไหมล่ะ นะครับ แล้วก็บอกว่าคนที่เขาสร้างมาตอนนี้เป็นมะเร็งนะระยะสุดท้ายเนี่ยเห็นไหมเขามีเงินอ่ะนะครับเอาไปเอามาเห็นไหมล่ะขนาดมะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ยนะครับช่วยแล้วเอาไปเอามานะขอเงินคืนนะครับเห็นไหมล่ะ พอเกิดเรื่องเกิดราวเรื่องอะไรล่ะขอเงินคืนนะครับเห็นไหมล่ะ สร้างประเด็นนะครับคำว่าให้แล้วขอเงินคืนเนี่ยสร้างประเด็นเพื่อความสงสารนะครับ เห็นไหมล่ะ อะไรเงินยังไม่มีเลยนะครับสร้างให้เขาแล้ว FC ก็เลยไปต่อว่าตอนนี้แหละครับจริงๆแล้วมันเป็นกับคอนเทนต์นะครับ มันเป็นคอนเทนต์ของไอ้ฝั่งแก๊งเหล็กไหลนะครับมันสร้างประเด็นนะครับขอเงินคืนแต่จำเลยจะคืนหรือไม่คืนเราไม่รู้นี่นะครับมันไม่มีนะครับเห็นไหมมันก็บอกว่าคืนไปแล้วเห็นไหมก็ตีหน้าเศร้าอีกนะครับตีหน้าเศร้าก็สร้างความนะครับสงสารนะให้กับ FC เขาตอนนั้นเป็นอย่างมากนะครับเห็นไหมก็พวกเรานี่แหละนะครับก็สงสารเป็นอย่างมากนะครับเห็นไหม ก็ช่วยกันโอนไปนะครับคนละเล็กละน้อยเห็นไหมล่ะ นั่นแหละนะอันนั้นเขาเรียกว่าอันนั้นนะ เป็นความคิดของแก๊งเหล็กไหลนะครับ